ก้อง สมเกียรติตอบแล้วขึ้น MotoGP ปีหน้าหรือไม่ รู้ยังดอร์น่า สปอร์ตขยับสนามไทย จี พี จากสนามที่ สิบแปด เป็นสนามแรกเริ่มปี สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง My Name is อีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราหายไปนะฮะหลายเดือนนะครับ ตอนนี้ก็จะกลับมาทำคลิปอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ ความเคลื่อนไหวของกีฬาไทยนะครับ ที่น่าสนใจผมจะนำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้ เอาไปแชร์ในแพลตฟอร์มอื่นๆได้นะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีนะครับ กดปุ่ม Super Thanks ได้เช่นกันนะครับ วันนี้ครับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของวงการมอเตอร์สปอร์ตกันบ้างนะครับ เรื่องที่ดอร์น่า สปอร์ตครับผู้จัดและเจ้าของลิขสิทธิ์การแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก MotoGP ได้แถลงผ่านเว็บไซต์ครับยืนยันว่าประเทศไทยจะเป็นสนามเปิดฤดูกาลและเป็นสนาม pre-season test ประจำปี สองพันยี่สิบห้า และปี สองพันยี่สิบหก แทนที่สนามของกาตาร์นะครับ โดยนายคาร์เมโล เอสเปเลตาครับ ซี อี โอ ของบริษัทดอร์น่า สปอร์ตได้บอกว่าตื่นเต้นอย่างมากครับที่จะได้ประกาศว่าประเทศไทยครับไทยกรังด์ปรีซ์นะครับจะเป็นสนามเปิดฤดูกาลในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก นะครับ พร้อมบอกด้วยว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับเป็นตลาดที่สำคัญมากๆ ทั้งในด้านกีฬาและก็อุตสาหกรรมยานยนต์ และไทยก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ครับ เห็นได้จากจำนวนแฟนนะครับที่เข้ามาชมการแข่งขัน MotoGP นะครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เชื่อมั่นว่าแฟนชาวไทยครับจะสร้างบรรยากาศที่สุดยอดได้ในสนามเปิดนะครับฤดูกาลนะครับปี สองพันยี่สิบห้า และปี สองพันยี่สิบหก ที่จะมาถึงนี้นะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ย ศึก พี ที กรังด์ปรีซ์ ออฟ ไทยแลนด์นะครับจะจัดแข่งขันเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับจะจัดในช่วงปลายปีครับประมาณเดือนตุลา ปีนี้ก็จัดเป็นสนามที่ สิบแปด นะครับ แต่ว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปครับ เราก็จะได้ดูการแข่งขัน MotoGP ที่ประเทศไทยนะครับจะเป็นสนามแรกของฤดูกาลเลยครับเท่มากๆเลยนะครับ ขณะที่ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีครับผู้ว่าการการกีฬาประเทศไทยนะครับได้ยินดีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณครับบริษัทดอร์น่า สปอร์ตที่ให้ความไว้วางใจกับประเทศไทยนะครับในการเป็นสนามแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก MotoGP สนามเปิดฤดูกาลครับประจำปี สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก แทนที่สนามของกาตาร์นะครับรวมถึงจะมี Winter Test นะครับในสัปดาห์ก่อนการแข่งขันด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้ ชาวต่างชาตินะครับเดินทางมาประเทศไทยก่อนล่วงหน้านะครับนานครับใช้เวลา ใช้เงินอยู่ในประเทศไทยนานขึ้นนะครับ ซึ่ง ส่วนเรื่องกระแสข่าวของก้อง สมเกียรติ จันทรานะครับที่เป็นนักบิด ของทีมอิเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชียในโมโตทูนะครับ ตอนนี้ก็รั้งอยู่อันดับสิบของตาราง แต่ว่ามีข่าวมาตลอดนะครับว่าในปีหน้านะครับ ก้อง สมเกียรตินะครับจะย้ายนะครับขยับนะครับ จากการแข่งขันโมโตทูครับขึ้นสู่โมโตจีพีนะครับและก็มีโอกาสครับที่จะได้สัญญากับทีม แอล ซี อาร์ Honda ในระดับ MotoGP นะครับแทนที่นักบิดญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก้องให้สัมภาษณ์แล้วนะครับสัมภาษณ์กับช่องอย่างเป็นทางการของ MotoGP เลยนะครับก็ผมไปดูบทสัมภาษณ์แล้วนะครับก็ก้องเนี่ยบอกว่าเห็นข่าวนี้มากมายครับในโซเชียลนะครับ แล้วก็มีคนมาถามตัวเองเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยว่าจะย้ายไปอยู่ทีม แอล ซี อาร์ Honda หรือเปล่านะครับก้องตอบว่าตอนนี้ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าตัวเองเนี่ยจะพยายามโฟกัสนะครับทำผลงานให้ดีสุด ใน โมโต ทู ฤดูกาลนี้นะครับแล้วค่อยมาดูกันนะครับในอนาคตว่าตัวเองจะได้ขึ้นไป MotoGP หรือไม่นะครับซึ่งถ้าได้เป็นนักขับในระดับ MotoGP ครับตัวเองจะมีความสุขอย่างมากเพราะว่าถือว่าเป็นความฝันของก้องเช่นกันนะครับที่ก้องว่าไว้อย่างนั้นนะฮะก็เท่ากับว่าตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าการทาบทามเนี่ย ถ้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้มาเริ่มจากก้องก่อนนะครับอาจจะคุยกันทางอื่นแล้วก็อาจจะมาแจ้งตัวนักบิดภายหลังนะครับ ซึ่งถ้าปีหน้าครับก้องได้ขึ้นไประดับ MotoGP จริงๆครับก็จะเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยครับที่จะมีนักบิดไทยนะครับแข่งขันในระดับ MotoGP ในฤดูกาลหน้าครับ